สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแตงสล็อตนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี กันนะครับผมแบบเยอะเยอะกันเลยนะใช้เวลาสิบนาทีนะครับผมโอเคนะที่จริงผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วแหละนะแต่เสียงไมค์มัน boost มันแตกเกินไปก็เลยแบบเสียงมันน่ารำคาญนะครับผมนะโอเคมาเตรียมตัวกันก่อนเลยนะครับสิ่งแรกนะครับผมก็พาซ่าไปที่ war room เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เข้ามาที่เลือกเป็นอ่า Training Week นะครับผมอันนี้นะฮะคุณก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม boost ด้านขวาเห็นไหมเสร็จปุ๊บจัดทีมเลยครับทีมที่จะฟาร์มนะครับผมซึ่งผมได้เอาตัวนี้ไปฟาร์มนะครับอ่า Sanctuary นะครับผมนะฟาร์มมาได้ระยะหนึ่งนะครับส่วนของที่ต้องเตรียมไปนะก็คือ เอส โอ เอส อันนี้นะครับ Distress Signal นะครับผมก็เลือกมาใช้เลยนะครับไอ้นี่มันจะเพิ่มเอ่อมันจะรี cooldown สำหรับ buddy นะครับที่เราเอาไปนะครับผมส่วน buddy ที่แนะนำเอาไปนะครับก็มิกาสะเบลทูสแล้วก็เอเลนนะครับผมตรงนี้จะเปลี่ยนเอเลนเป็นคนที่แปลงร่างเป็นไททันใครก็ได้นะครับไลเนอร์หรือซีก็ได้นะครับคนที่ควบคุมไททันได้นะครับผมเบลทูสก็เอาไประเบิดนะครับก็จะได้ระยะที่ไกลทีเดียวเลยนะครับผมก็ด่านที่จะเล่นนะครับเป็นด่านที่ชื่อว่า Terror Deep Below นะครับผมอันนี้มันจะเป็นด่านยากสุดนะครับก็มันจะอยู่ทางด้านล่างเลยนะครับด่านล่างสุดเลยนะครับพยายามเลื่อนหาเอานะเพราะว่าผมนี่ก็นะลืมอธิบายตอนก่อนจะเริ่มเล่นนะครับผมเพราะว่าอัดไปสองสามรอบแล้วโอเคแล้วก็เข้ามาเล่นเลยฮะไป มาคราวนี้กูไม่ลืมอัดแล้วไอ้ผู้ไททัน มา ปั๊บโอเค อี เอ็กซ์ พี ขึ้นจะอยู่ขึ้นอยู่กับการฆ่าไททันแล้วก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ mission ว่ายากแค่ไหนนะครับผม โอเคแต่เมื่อกี้ลืมอัดไม่เป็นไร เราเล่นกันใหม่นะครับผม เพราะว่าที่ผมเลือกด่านนี้มาเนี่ยมันเป็นด่านที่ไททันเยอะที่สุดสำหรับผมนะมันเรียกมาประมาณเจ็ดสิบกว่าตัว แล้ว มันเป็นด่านที่แบบด่านสั้นด้วยแหละแบบไม่ต้องบินไปไหนมาไหนไกลนะครับ ก็คอยคุ้มกันเจ้าฐานพวกนี้นะครับ ทั้งหมดกี่ฐานนะสามฐานหรือเปล่าสามสี่ฐานนะครับ ระหว่างนี้ก็ไล่ทำ quest เขียวนะครับ เออติด
助かったよエレン。けど先輩の威厳とかなくなっちゃったかな。
เอาติดเลยเนี่ย เออ เรียบร้อยเสร็จ เออวินสมิธว่ะ ไปทำไล่ quest เขียวให้หมดครับ พอ quest เขียวหมดมันก็จะมีไททัน ทั้งหมด เยอะๆเลยแบบออกมาแบบแน่นๆนะครับ ฮึบโอเค ใช้หน่อยดิหอกสายฟ้า ว้าว
無事で何よりです。お気をつけて。
โอเค ได้สูตรละลายมาแล้ว กูใช้เลยแล้วกันหอกสายฟ้าเนี่ย โบอ่า
遅くなってごめん。状況は？
โอเค อันนี้น่าจะเป็น quest เขียว quest สุดท้ายครับ มันอยู่ไกลตรงนู้น ก็ทำให้เสร็จนะครับผม และหลังจากนี้ก็คือมันจะออกมาแบบ พรวดพราดมาก โบะโอเค อ่า โอเค ระหว่างนี้ก็รอ quest ดำเนินต่อครับ มันจะเอาไททันมา แล้วเราก็ใช้หอกสายฟ้าจัดการแทนเลยนะครับ จากไอคลิปที่ลืมอัดอะคือผมแปลงร่างเบลทูธกับเอเลนเยอะมากเลยครับ แบบกว่าจะเคลียร์ได้แต่มันเคลียร์ช้ามาก ตัดมาที่หอกสายฟ้านะครับค่อนข้างแรงนะครับผม ก็แนะนำว่าให้ใช้หอกสายฟ้าดีกว่านะครับ ในการจัดการมาแล้ว เต็ม map เลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไป ปึ๊บ ตายซะ ฉีเด้ โอ้ หลบได้ หอกสายฟ้า อู้ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ ห้าจะจับฉันเหรอไม่ได้หรอกไม่ได้แหลก นี่ไงหอกสายฟ้า โอเค พอใช้หอกสายฟ้าจะหมดนะครับเราไปหาเขาเรียกว่าไอเสาพวกนี้นะครับเพื่อที่จะสร้าง supply base ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็รีไม่ได้ยังไงล่ะโอ้โหแล้วใครคิดว่าได้ หอกสายฟ้าไป โอเค มาพี่จะใช้เบลด ผมว่าเบลดค่อนข้างเร็วกว่าแต่ว่า มันจะไป destroy ได้หมดแล้วน่ะ โอเคก่อกวนแป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายกันอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาแล้วจ้าเยอะขนาดนี้เบลทูส เออ เดี๋ยวอีกสองอันชิบหายละ เราจะปล่อยให้ fail ไม่ได้เราปล่อยให้ fail ไม่ได้ เราจะปล่อยให้ fail ไม่ได้ เกาะอะไรเกาะอะไร เกาะอะไรอย่ามาเกาะอย่ามาเกาะไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะไม่ให้แกะไม่ให้เกานี่ไง ต่อยไป ต่อยไปกระทืบ กระทืบไหลกระทืบไหลต่อยเตะ ต่อย โอ้โห ต่อย กูต่อยกูต่อยไปอีก แล้วกูต่อย อัดเต็มเปี่ยมมีกล้ามเหรอมีกล้ามมีกล้ามเหรอมีกล้ามเหรอ จับขึ้นมาชกสแลมหน่อย เออ มีกล้ามมีกล้ามเหรอมีกล้ามเหรอโอ้โหอะไรวะน่าตรงนั้นน่ะเยอะชิบหาย โอเค เมื่อกี้กดผิดเมาส์ลั่นไม่ได้เมาส์ลั่นจอยลั่น ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเออแล้วก็ลงมาสับสันคอ โอ้โหมันเยอะไปมันเยอะไป มันเยอะไปมันเยอะไป โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว เอส โอ เอส เลยบลูทูธ อ่า ตอนนี้ก็ถูกทำลายไปแล้วสินะ ไม่ทันว่ะ แม่ง โอเค โอ้ย โอ้ยมึงไล่กดกูทีละตัวเลยเหรอ ยับยั้งหน่อย ยับยั้งความโกรธ ยับยั้งความโกรธ ห้าสิบตัวแล้ว ยับยั้งความโกรธโอเคตรงนี้หมด ไปครับ เดี๋ยวกระไททันกระจุกหนึ่ง โอ้โห โอ้โหโจนตัวละ เอเลนเลย เดี๋ยวจะตายก่อนเดี๋ยวจะ fail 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 อืมไอ้พวกไททันไอ้พวกไททัน โอ้ย โอ้ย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  ต่อยแม่งให้หมดตายห่ากันให้หมดนะ ต่อยต่อย ต่อยกูต่อยกูต่อยอีก แล้วกูต่อยขั้นสุดไง มาฮะกูแค้นมากกูแค้นมากกูเล่นไปรอบหนึ่งกูลืมอัดเสียเวลากูไหมเสียเวลากูไหมเสียเวลากูไหม เออเสียเวลากูไหมเตะแม่งเลยแล้วก็ต่อยเลยแล้วกัน หลังหักไหมหลังหักไหมอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอ้ยไม่ตาย หลังเดียวหลังเดียวอะหลังเหนียวอะหลังเหนียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเต็มหมดเลยยิงแฟดก่อน อย่ามาจับเพื่อนร่วมทีม อย่า อย่ามาจับ โอ้โห อะไรเนี่ย ยิงแฟดเออฟื้นฟูก่อน ยิงแฟดอีกรอบนึง มองไม่เห็นละสิ โอเค มันจะหมดเคลียร์ไปได้โอ้โหจอยก็จะพังแล้ว ตกไปสองสามรอบแม่งเปลี่ยนเองแม่งอะไรเองหมดเลยเนี่ย <laughs> โอเค ลุย quest แดงครับ ถ้า quest แดงมาหาตัวนี้ครับมันจะ spawn มาอีก นิดนึง โอเคเรียบฆ่ามันเห็นไหมมัน spawn มาอีกห้าตัวก็กำจัดให้หมดครับ โอ้ยวิ่งมาหาแล้ว ตะโกนอะไรเนี่ย เออ โอเค ทำอะไรพนม อุ้ย เบลทูส นายโดนกินไม่ได้ โอ้ฟันไม่เข้า โอ้โอเค โอ้ อะไรเนี่ย เอ้าแฟดอยู่ไหนเออ หาแฟดอยู่ตั้งนาน มันเปลี่ยนได้เองเหรอ โอ้โดดไปไหนอะ โอ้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 โอเค อะเดี๋ยวมี skill revive เว้ย skill revive เว้ย โอเค แล้วก็ไททันตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไททัน last boss โอ้ย จอยลั่นจอยอะไรหมดเลย เออ แล้วก็ท้ายทอยเลยครับ แบบรวดเร็ว โอ้แล้วมัน spawn มาอีก spawn มาก็จัดอีกครับ โอ้ไอ้นั่นก็ตะโกนจังเลย โอ้ เติมแก๊สแก๊สหมด ไม่มี skill เติมกลางอากาศอันนี้ ไม่ใช่ตัวหลักผม โอเค resupply แป๊บนึง อ่า เอาเอาเปลี่ยนเองทำไม เออ let's go เฮ้ย โอ้ ยังไง ค่าแปดสิบตัวแล้วครับ เกือบร้อยตัวได้นะด่านนี้ แล้วใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถบอกได้นะ ส่วนมากผมใช้วิธีนี้แหละ แต่ว่าค่อนข้างนานนะประมาณสิบนาทีได้ สิบนาทีกว่าๆเลยแหละ ถ้าวิธีเร็วกว่านี้ก็คือเบลทูสแปลงร่างเบลทูสแปลงร่างเดียวเลยครับ แต่ว่าด้วยความที่ด่านยากนะ เลือดไททันแต่ละตัวมีประมาณห้าแสนนะ สองแสนห้า ห้าแสนนะครับผม คือ damage พวกไททันมันประมาณนี้แหละครับ มาคาตารุ ไม่ตายอะ ไม่ตายก็ปิดฉากให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มาดู อี เอ็กซ์ พี กันนะฮะ จากเลเวลศูนย์เราจะไปเลเวลเท่าไหร่นะครับผม โอเค ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ นาที สิบห้า นาทีนะครับผม ต่อตาหนึ่งนะ ไปเรามาดูกัน อาจจะทำได้เร็วกว่านั้นด้วยนะครับผม โอเค ว้าว เด้งไปเลเวลแปดเลยนะ ได้ Standard อี เอ็กซ์ พี หมื่นห้าพัน นะครับ Animation หมื่นเก้าพัน นะครับ เราทำ เออ เราฆ่าไททันไป แปดสิบสี่ ตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะ นะ ก็คือแบบได้ หมื่นเก้าพัน นะ แล้วก็ Special อีก หกพันเก้าร้อย นะครับผม รวมทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพัน ครับ แปดร้อย นะ ต่อตาก็ได้เยอะนะ พูดถึง แต่ใช้เวลานานพอสมควรนะ ก็คือ สิบสาม นาทีนะครับผม โอเค ฆ่าไป แปดสิบ กว่าตัว โอเค ของที่ได้ก็ไม่ได้ quest ดำนะ ถ้าได้ใครอยากได้ quest ดำก็คือต้องใช้ Blade เนี่ยฆ่าไททันล้วนเลย ซึ่ง โอ้โห ใครจะทำได้นะครับผม เคยทำได้อยู่แต่ว่าแบบทรหดเหมือนกันนะครับ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการสอนฟาร์มเลเวลนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปว่าคราวหน้าผมจะมาสอนอะไรนะครับผม โอเค แล้วเจอกันครับ